ลุยครับ คืนครับ เส้นไบเลนนะครับ อยู่หน้ากองบินหนึ่งนะครับ ไป พี่เต๋าตามมาแล้ว ฮึบฮึบ
ผมมันไม่อยากไล่เลยเนี่ย
ฮึบ
เขาพาผมเช้าเนี่ย
เฮ้ยนี่
หาเชื่อเปล่า
เขาเขาบอกพี่เต๋ามาแล้วต้องพามาให้ถึงที่
เฮ้ย ยอมแล้ว โอ้ย ตอนมืดๆตอนทางนี่อะไรเนี่ย
พี่เต๋าแกออมมือวันนี้แกออมดูแก เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวหักคอพี่เต๋าระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมลง
ขาวหน้าหมาไม่บอกแล้ว
ผมหลงหลงทางผมหลงทางเหมือนกันโอ้ขึ้นแม่งนี่เลย
โน่นโน่น ขาวหน้าหมาไม่ทักกันแล้ว
หลงทาง เออ
โอ้ย เอาเอาหมา
มาครับมามา ฮู้ ฮู้ ชั่ว เลี้ยว
โดน
เลี้ยว พี่เต๋าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเส้นเส้น เส้น เส้นเริ่มกระตุกแล้วพี่เต๋าเราครับตอนนี้เริ่มซิ่งแล้วเริ่มซิ่งแล้ว
จะไปล้มไม่เลิกกันนะเนี่ย
เอาแล้วตามแล้วตอนนี้ตามได้แล้ว สายตาเริ่มเริ่มดีแล้วพี่เต๋าหลุมหลุมพี่หลุม
ว้ายโอ้ยแหกที่หาย
หลุม ไป ไปต่อ เฮ้ยพี่ระวังพี่ระวังต่อพี่พี่หลุดคอ
อะไรอะไร
หลุดคอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ
ทำไมมีโชคที่ตายวะเนี่ย
ฮึบ ไม่มีเยอะ เอ้ย ระวังต่อระวังต่อพี่ ระวังต่อ วู้ เต่าตามมาติดๆนะครับ เอ้ย ลุยต่อเลยเฮ้ย เฮ้ย วู้ ฮึบ ชุบ วู้ เย้ เลี้ยว เลี้ยว พี่เต่ามาแล้ว พี่เต่ามาแล้วพี่เต่ามาแล้ว พี่เต่ามาแล้วนู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวแบบขาแบบศูนย์หมด
เออ อะไรหมดพี่
ศูนย์หมด เอ้ยตั้งแบตกล้องหมดเลย
เปลี่ยนไหมมีเปลี่ยนไหม มีอยู่ใช่ไหม
ถ่ายถ่ายอยู่ไว้ทำไมแบต เงียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนครับ
ไม่ได้เอาแบตมา
เอามาไหมไม่ได้เอามาด้วยไม่เป็นไรพี่ไป
โอ้ตายตายลืมได้ไงเนี่ย
เออ ปวดหลังน้ำปวดหลังกันนะพี่นะก้มเยอะ
เฮ้ยมันอย่างนี้ไม่ดีต่อสุขภาพนะเนี่ย
ดีสิพี่
ปวดหลังอ่ะ เดี๋ยวหลังยอก
เมื่อเมื่อเมื่อกี้หนาวใช่ไหม
ฮะ
เมื่อกี้หนาวนี่เริ่มร้อนแล้ว
เออใช่
ใช่ไหม ฮึบ ฮึบ
ไม่แบบเดี๋ยว
เฮ้ย เชื่อ ฮู้ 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 พี่ต่อมาแล้ว
เอ๊ะรู้สึกเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนจะเอามาใช่ไหม
เหมือนจะเอามา
อยู่อะไรตึงๆใช่ไหมพี่
ตอนเนี้ยมันเบอร์เบอร์อยู่เนี่ย
<laughs>
เออ